หากอยากจะเรียนรู้วิถีชีวิตของพื้นที่ไหน ให้ไปเดินตลาด เป็นคำบอกเล่าต่อๆกันมา เพราะนอกจากจะเป็นที่ซื้อขายของกินของใช้ ยังเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิต วัฒนธรรมการกินอยู่ของชาวบ้าน และเหมือนเป็นประตูต้อนรับผู้มาเยือน ตลาดสดเทศบาลระโนด เป็นรูปแบบโล่งๆ มีส่วนขายอาหารสด อาหารแห้ง มีพื้นที่เปียก พื้นที่แห้ง และส่วนที่ขายของกิน ชาวบ้านเอาของที่มีมาวางขายบนรถเข็น หรือวางบนพื้น ตรงนี้เองที่บอกความเป็นท้องถิ่นชัดเจน สินค้าในชุมชนมีอะไรบ้าง คนที่นี่กินอะไร พื้นที่นี้เพาะปลูกอะไร และอะไรคือของดีขึ้นชื่อ เราแทบจะหาทั้งหมดนี้ได้ด้วยการเดินตลาด ซึ่งเป็นสถานที่แสนจะธรรมดาและเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของชุมชน เชิญมาสัมผัสความเป็นกันเองของพ่อค้าแม่ขาย และบรรยากาศสุดคลาสสิกนี้ที่ระโนดนะคะ